สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา T Sports เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬานะครับนำท่านผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันเอเชียนยูธเกมครั้งที่สามจากประเทศบาห์เรนนะครับในช่วงเย็นวันนี้จะเริ่มด้วยการแข่งขันชกมวยไทยนะครับ
ไทยของเราอยู่น้ำเงิน ก็คือณัฐธิดากันบุรี
เอาชนะคะแนนนักชกจากกัมพูชา ผ่านเข้ารอบมาได้แล้วครับ
ครับยกที่หนึ่งยกละสองนาทีนะครับสู้กันสามยก กดเข่าได้ ก็มวยไทยเลยครับ ณัฐธิดานั้นขวานะครับมวยขวา ส่วนงอกฮาเบานั้นมวยซ้าย จะหลวมๆหรือยังไงอุ้ยมามียิงหมัดซ้ายครับ งอกฮาเบา ขยับขยับตั้งขาตั้งขาก็มาแล้ววางแข้งโอ้โหอุ้ยมา ณัฐธิดาเตะขวาแต่ว่างอกฮาเบาคืนด้วยซ้ายเตะซ้ายได้แรงเหมือนกันเอาครับเอานวม ดันหน้าครับนี่ครับ ขาซ้ายจะ แข้งขวานี่ถนัดถนีแล้วซ้ายอีกดอกหนึ่งจิ้มจิ้มหมัดซ้ายครับงอกฮาเบา สองนาทีแล้วนะครับปลายยก แข้งประสานแข้งกลางอากาศ ล็อกล็อกเข่าซ้าย ขึ้นเข่าซ้ายได้ดอกหนึ่งณัฐธิดา เอเชียนยูธเกมก็ ภายใต้การดูแลของอิฟมานะครับนี่ครับยกแรกสิบต่อเก้าครับ เป็นของณัฐธิดาครับยกที่สองอีกสองนาที เดินครับณัฐธิดาถีบถีบซ้ายนำ ขวาได้เหวี่ยงเหวี่ยงอีกทีหนึ่งแล้วยังหาเหลี่ยมหาจังหวะขึ้นเข่าไม่ได้ เตะพับนอกเตะตัดขาเดินวางแข้งซ้ายแถวแถวโคนขา ใครออกอาวุธก่อนแล้วหลุดนี่จะโดนสวนมีแข้งซ้ายเบิ้ลครับเตะขาหน้าต่อยขวาวางแข้งซ้ายณัฐธิดาขวาอีกหมัดหนึ่ง จิ้มซ้ายหมัดหนึ่งแล้วขึ้นเข่าซ้ายโอ้ทำได้สวย งอกฮาเบา ณัฐธิดาก็ไม่ได้เหนือกว่ามากมายหมดยก เรายังไม่ค่อยชัดเจนนะครับต้องมีอาวุธนำอย่าเข้าไปหลวมๆมา เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่มีหมัดซ้ายอันตรายนะครับงอกฮาเบาดูเดินแล้วหาจังหวะวางขวาแล้วครับแข้งขวา นั่นแหละครับเตะขวาต่อยขวา แต่ขวาเตะขวานี่ป้องกันยากหันหลังอุ้ยเข่าสวยครับเข่าซ้ายสองดอก
ทางเลือกที่ดีเนี่ยครับ
ขยับเนี่ยครับขยับแล้วพอไม่ได้จังหวะ ยึกจักยึกจักก่อนแล้วก้าวสืบเท้าให้ลึกๆหน่อยขว้างแข้งขวานั่นเลยครับแล้วก็ล็อกหมุนหมุนแล้วขึ้นเข่าอืม สั่งลาหน่อยครับอีกสักดอกอ้าวมั่นใจมั่นใจแล้วก็ต้องขึ้นด้วยต้องเอาขึ้นเข่าด้วย ครับหมดยกที่สาม
อย่างน้อยก็ยังได้กระตุกเข่าซ้ายเข้าไปที่ชายโครงของฮอกคาบาวได้ดอกนึงเลยครับในช่วงก่อนจะหมดยก
เข้ารอบรองสำหรับมวยนะครับ
ครับ
จะได้เหรียญทองแดง
เนี่ย เราชนะ ถ้าดูตามเชิง
อ่า
นั่นครับ
แม่มียกสองไป เดินช้าแล้วแทบไม่เดินนะครับ
ครับ <laughs>
อ่าทำให้ นกฮาเบาก็ ออกวุธโต้ได้บ้าง ชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงสองต่อหนึ่งยกนะครับสองต่อหนึ่งยก
ครับ